รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ พบกับรายการตะลอนเว่าครับ เป็นรายการจะพาไปเที่ยวแหล่งเด็ดแหล่งดังนะครับ สถานที่เป็นพวกตลาดนัดครับ วันนี้เราอยู่กันที่
ที่ไหนอ่ะ
ที่ไหนอะตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูโซนต่างๆครับที่เขามีขายนะครับอ่ะเราไปกันเลยดีกว่าครับ เป็นร้านขายเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์มือสองอ้าวร้านนี้มีเอเลี่ยนด้วย พี่ครับเอเลี่ยนขายยังไงอะ
เอเลี่ยนไม่ได้ขายค่ะ
อ๋อของโชว์อ่ะพี่
ใช่ค่ะของโชว์
แล้วส่วนใหญ่อะไรขายดีครับพี่ที่ร้านพี่
ขายดีทุกอย่างเลยค่ะ
โอ้ยขายดีทุกอย่าง
แต่ว่าของเพิ่งมาลงค่ะก็เลยยังแบบยังไม่ได้จัด
อ๋อ ขอเดินเข้าไปดูข้างในได้ไหมครับผม อ่าครับ ผมพามาดูด้านในนิดนึงนะครับ ของส่วนใหญ่จะเป็นพวกโซฟาเฟอร์นิเจอร์ของตของตกแต่งบ้านนะครับ นี่ครับ เราจะเห็นอยู่พวกในหนังพวกฝรั่งนะครับ ที่เขาจะใช้ปืนนะครับ เป็นยุคแบบหนึ่งเก้าซะส่วนใหญ่ เราไปดูโซนอื่นกันบ้างดีกว่าครับผม อันนี้ก็จะเป็นช้อนแบบลายแบบต่างๆครับ พี่ครับ อ่า พวกช้อนวันนี้มันแบบแตกต่างยังไงพี่ อ๋อ มันจะมีเป็น อ๋อ เป็นของต่างประเทศเป็นหลักใช่ไหมพี่ อ๋อ เป็นของอังกฤษ
นำเข้าจากอังกฤษทั้งหมดเลยค่ะ
โอ้นำเข้าด้วย
ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่อ่ะพี่
ตัวนี้จริงๆประมาณตอนนี้เซลล์อยู่อะค่ะสองอันร้อย
อ๋อ สองอันร้อย
ปกติขายอยู่ในเพจ
เอาไปชงน้ำชาจิบกาแฟเนี่ย
มันคือเป็นช้อนกาแฟใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
อืม
อ๋อ
จะเป็นสีทองก็มีครับนี่ พวกลวดลายนะครับ แล้วก็ปักเป็นตานิดนึงครับผม อ่ะ เดี๋ยวลองไปดูโซนอื่นกันบ้าง โคมไฟนะครับ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์นะครับ โคมไฟก็นี้เอาไว้ตกแต่งบ้านนะครับหรูหราปาจิงโกะกันมากเลยครับผม พี่ครับโคมไฟพวกนี้ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่อะพี่
อยู่ประมาณหมื่นสอง
โอ้โหหมื่นสองนะครับ ถือว่าถ้าเกิดใครแบบชอบตกแต่งบ้านครับ มันเป็นของต้องมีครับผม นอกจากจะมีแสงสว่างครับ อันนี้ครับ อ่า ของจริงป่ะครับเนี่ย จะกัดไหม อ๋อ ไม่ใช่ของจริง
จะเป็นเหมือนพลาสติกอ่ะเหมือนหลอดเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยน่ารักว่ะ
อ๋อ
เนี่ยนะ
ตุ๊กตาหมีไหมอะ
เออน่าจะเป็นสีทองอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอ๋อเป็นนี่เป็นแบบเฮ้ยมันน่าใช้มันเป็นเข็มกลัดนี่เป็นเข็มกลัดนี่มันเป็นเข็มกลัดเข็มกลัดเป็นเข็มกลัดรูปหมีแล้วก็เหมือนกับว่า ห้อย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 ได้เห็นป่ะเห็นป่
เดี๋ยว
อันนี้มันจะมีห่วงด้วย แล้วก็มันเหมือนเอาไปติดนั่นแต่แบบมันมันเป็นเหล็กนะ มีมีน้ำหนักพอสมควร
อ๋อ ผมเจอของชอบผมแล้วครับ อันนี้ถือว่าเป็นเพื่อนรักผมเลยนะ นี่ครับเป็นของตกแต่งบ้านได้เหมือนกันครับ ตกแต่งยังไม่พอกินได้ครับโอ้ครับไปโซนอื่นกันเลยดีกว่าครับมาครับผม จะพาไปดูเสื้อผ้ามือสองครับผมไปเลยครับผม มาถึงร้านเสื้อผ้ามือสองกันแล้วครับอันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าเป็นเสื้อยืดนะครับแล้วก็มีเป็นเสื้อแจ็คเก็ตลายเท่ๆเลยอ่าเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับผมนี่เข้ามาด้านในครับนี่โหเสื้อผ้ามีให้เลือกเลยครับ โอ้ เสื้อผ้าส่วนใหญ่ครับที่มันจะแพงมันจะแพงมาจากพวกลายนะครับหรือว่าเป็นพวกปีพศนะครับ เสื้อเริ่มต้นราคาเท่าไหร่ครับผม เสื้อเริ่มต้นราคาเท่าไหร่ครับประมาณราคาเริ่มต้น
สิบบาท
โอ้ยสิบบาท หาที่ไหนสิบบาทครับ ของกินยังหาไม่ได้เลยเสื้อผ้าสิบบาทเท่านั้นนะผม นี่สำหรับใครชอบแต่งแบบแนวทหารครับนี่ครับอยู่ตรงนี้เลย จะเอาอะไรอ่ะอเมริกาญี่ปุ่นอ่ะโซเวียตก็มาบอกได้เลยครบ อ่า คุณจะไปที่ไหนครับ
ไม่ผมชอบมันหนาวดีแต่บ้านเราแม่งโคตรร้อน
เหมือนกับว่า ถุงใส่ของแต่เป็นแนวแบบถุงรักบี้
กลับบ้านเลยก็ได้ครับ
เอา
กลับบ้านได้เลย
โอ้โห
แปดร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
นี่ครับแปดร้อยห้าสิบ
ไม่ได้อยู่
ถ้าเป็นถ้าเป็นยี่ห้อบัตเตโกเนียนี่สามพันฝ่าเลยนะ
อืม
มันเป็นเสื้อเหมือนกับเอ่อขนนะ
เออใช่
อันนี้ครับได้เป็นสไตลิสต์มาจากไมเคิลแจ็คสัน นี่ครับเดี๋ยวผมจะพามาดูแว่นนิดนึงครับ
ได้อยู่
นี่พอการใส่แว่นนะครับ ส่วนใหญ่นี่ผมมีความรู้เรื่องแว่นครับอันนี้เป็นทรง Club Master ครับเป็นแบบรีวิวแบบ Ray-Ban นะครับผม อ่าผมใครที่ชอบใส่แว่นกันแดดนะครับหรือว่าแว่นแบบสไตล์เจ๋งๆเท่ๆครับ <coughs> ส่วนใหญ่ทรงที่จะขายดีนะครับจะเป็นนี่ทรงกลมครับผู้ชายใส่ได้ผู้หญิงใส่ดีครับแล้วก็ฮิตๆหน่อยนี่ครับเป็นแว่นกันแดดทรงอันนี้ทรง Club Master ครับผม นี่ ส่วนอันนี้ใส่เหมือนกับ คนเหล็กครับ ที่ปั่นน้ำมัน
เออมันคือที่
ใช่ใช่ใช่
เอามาติดเป็นโคมไฟ
อ๋ออันนี้เป็นแบบสไตล์เจ๋ง
อ๋อ เออเท่ดีว่ะ
ๆใหญ่ของก็มือสองครับ
เออแต่ตุ๊กตาหน้าหลอน
มันเป็นของที่เหมือนกับว่าไม่สามารถหาได้แล้วครับก็มือหนึ่งของก็เลยแพงแต่ผมว่าแพงเนี้ยสำหรับคนที่ชอบอ่ะ เขาก็ยอมจ่ายนะครับ เพราะว่าของบางอย่างมีแค่หนึ่งอันเท่านั้นครับตอนนี้เรามาถึงร้านขายอะไรครับ
ขายอะไรอ่ะ
ขายตุ๊กตานะครับ ร้านนี้ถ้าเกิดคนที่จะไปหาพวกของขวัญให้แฟนนะครับ หรือว่าเป็นโอกาสพิเศษครับ ก็มาที่ร้านนี้ได้ครับ มาเริ่มต้นที่ตรงนี้กันก่อนเลย อันนี้ครับของจะเป็นของที่เล่ขายนิดนึง จะเป็นพวกตุ๊กตาเป็นลายต่างๆนะครับ นี่นี่ร้านเขาครับ ชื่อล่าชื่อร้านดอการ์เด้นนะครับผมอ่าร้านนี้คือขายเป็นตุ๊กตาเป็นหลักเลยครับปลาปิรันย่า
ดอการ์เด้น พูดไปเรื่อยอีกแล้ว
อันนี้ปลาดุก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 นี่นะถ้าเกิดเอาไปผัดฉาโอ้โหอร่อยเลย
น่ารัก
ส่วนใหญ่จะมีเป็นตุ๊กตาลายต่างๆครับผม
เออน่ารักตัวนี้น่ารักตัวนี้น่ารักตัวนี้น่ารัก
บรรยากาศภายในร้านกันดีกว่าครับเดี๋ยวเรามาสวัสดีเจ้าของร้านนะครับสวัสดีครับเจ้าของร้านชื่ออะไรบ้างครับคุณอะไรครับผม
ชื่อโรสค่ะ
ชื่อโรสครับพี่ชื่อคุณอะไรครับ
ชื่ออิงค่ะ
คุณอิงนะครับร้านนี้เปิดมาได้ประมาณกี่ปีแล้วครับ
อุ๊ยเพิ่งเพิ่งจะมาเปิด
อ๋อเพิ่งจะมาเปิด
ประมาณใช่เอาจริง
ใช
ๆก็เปิดจริง
่
ๆ ที่สวนจตุจักรด้วย ใช่ก็ประมาณ
อ๋อ
สองสาม ปีประมาณนี้
อันนี้ย้ายมาใช่ไหมครับ
เพิ่ม
อ๋อเพิ่ม
ใช่
แปลว่าร้านมีสองร้านเลยใช่ไหมครับ
ใช่
ส่วนใหญ่ขายเป็นตุ๊กตาแนวไหนมาครับพี่
ก็จะเป็นประมาณเนี้ยพี่ เป็นเกี่ยวกับกีฬา
อ๋อ
งานวินเทจ เกี่ยวกับเสื้อมือสอง
อืม
เสื้อมือสองเสียส่วนใหญ่
เครื่อง
เป็นลายการ์ตูนแบบเน้นใส่
ลาย
อ๋อ
เสื้อ
การ์ตูน
เป็นลายการ์ตูนใช่ไหมพี่
อะไรประมาณ
ใช่ อย่าง Elmo อย่าง อ่า หมาตัวนี้ แล้วก็หมีเท็ด อะไรอย่างงี้
อืม
เอ็ม แอนด์ เอ็ม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ ที่ ที่กำลังมาด้วย ณปัจจุบัน
แล้วส่วนใหญ่เป็นลูกค้าผู้หญิงมาซื้อหรือว่าเป็นเหมือนกับว่าผู้ชายมาซื้อแฟนโอ้ทั้งคู่เลย
ทั้งคู่เลย ใช่
จริงว่าสายแบลเยอะมากนะครับผม
ซื้อให้แฟน <chuckles>
อ่ะครับ
เฮ้ยแต่น่ารักเยอะ
โอ้ยของน่ารักเยอะเลยมาเดี๋ยวเรามาดูโซนด้านล่างกันนิดนึงครับโปเกมอนนะครับผม
ตัวนี้น่ารักชอบตัวนี้
ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่มั้งครับผม
อ่า
อันนี้
ก็จะมีข้างหน้าตั้งแต่ สี่สิบ บาทเป็นต้นไปจนถึงหลักพัน
เฮ้ย
อ่า
หลักพัน
อ่า
พี่ผมถามถามนิดนึงอันนี้เท่าไหร่พี่
อันนี้หรอ อันนี้จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ
เฮ้ยไม่แพงน่ารักด้วย
อื ม น่ารักด้วยตัวนี้
เออ
ตัวนี้จะเป็นงานเก่า
น่ารักเลยอ่ะ
จะดูจากขน
อ๋อ
อ๋อ
ใช่
แต่ดูแล้วของแบบสภาพดีมากเลยนะ
อืม
แล้วก็ใหม่ด้วยถ้าเกิดคนไม่ได้บอกเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นของมือสองนะครับผม
มือสองค่ะแต่ว่าคือแบบทำความสะอาดซักหมดแล้ว
เออ อืม
ซักหมด
มีโจ๊กเกอร์ด้วย
ถ้าเป็นนู้นจะ ถ้าเป็นในตู้นั้นนะคะ จะเป็นงานที่แบบ นิดนึง จะราคาสูงนิด
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูโซนนี้กันเลยครับนี่โซนนี้ส่วนใหญ่ทุกคนจะรู้ว่าเป็นตุ๊กตาแบบอะไรบ้างครับก็จะมีเป็นตัวมิกกี้เมาส์นะครับผมแล้วก็มีเป็นตัวอันนี้อะไรนะครับพี่
อ่า เพ นตันค่ะ
teddy bear อ๋อ
ใส่ชุดเต็ม
นี่
ถามนิดนึงพี่เนี่ยทั้งหมดอันไหนแพงสุด
อันไหนแบบ ราคาเร้าใจพี่
ขอแบบราคาแพงสุดเลย
อ่าเหมือนกับ
ถ้าในนี้นะใช่
อ่าได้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 
ในนี้ก็มีตัวนี้แพง
อืมมีแพงหมวกมีไหม
ใช่แล้วก็มีมิกกี้แพง
อันนี้ผมรู้จักวงล็อกวงคิดนี่
ใช
่
อันอันนี้คือแพงสุดใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ อันนี้คืองานแท้เลย
เป็นงานโมเดลใช่ไหมพี่พวกนี้
ใช่ค่ะ งานโมเดลครบแล้วก็ไม่ได้แกะด้วย
อืม
ปีแปดศูนย์หรือเก้าศูนย์นี่แหละ มันจะมีเขียนข้างกล่องอยู่
คือ ของดั้งเดิมเลยใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ อันนี้คือแท้เลย
อืม
อืม
แล้วของพวกนี้ครับคนหากันเยอะเนาะจริงๆแบบว่ามันค่อนข้างหายาก
บอกราคาได้ไหมพี่
ตัวนั้นเหรอ ตัวนั้นจะอยู่ที่ประมาณสามพันแปดสี่พันประมาณ
อ๋อ
ได้อยู่นะไม่แพงไม่แพงไม่แพง
ไม่กล้าตั้งราคาสูงเดี๋ยวลูกค้าตกใจ
อื ม แล้วพวกเสื้อครับผมเสื้อนี่เริ่มต้นราคาเท่าไหร่กันบ้างครับผม
ก็จะมีหลักพันตั้งแต่หกร้อยเก้าร้อยห้าสิบเป็นต้นไปถ้าอยู่ในนี้
อืม
ส่วนใหญ่มันเป็นพวกอินดี้อะไร
อ่าใช่เป็นลายการ์ตูนเป็นหลักเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ ขึ้นอยู่กับ ราคามันจะขึ้นอยู่กับปีเสื้อ แล้วก็เขาเรียกอะไรอะตะเข็บ
อ๋อ ตะเข็บอ๋อตะเข็บเดี่ยวมันจะแพงกว่าใช่ไหมพี่อืม
เดียว ใช่ มันจะใช้มือทำ แต่ถ้าตะเข็บคู่มันจะเป็นใช้เครื่องจักรแหละ
ใช่ครับ โดยที่เสื้อส่วนใหญ่พวกเนี้ยครับคือมันก็ขึ้นตามที่ของพี่เขาบอกแล้วอย่างคือพวกเสื้อพวกเนี้ย มันค่อนข้างทนอีกอย่างหนึ่งเลยค่อนข้างทนคือซักมาเนี่ยคอพวกเนี้ยมันจะอยู่แค่ก็แป๊บเดียวแต่พวกเนี้ย มันจะคอครับมันจะเย็บค่อนข้างดีแล้วก็หนาด้วยนะครับผม ส่วนใหญ่งานจะเข้ามาเป็นพวก ยู เอส ใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะ มันจะมีทั้ง ยู เอส มันเยอะเยอะมากใช่
หลายอันใช่ไหมครับผม
เยอะเลย
โอเคครับเดี๋ยว
นั่นน่ะงานเก่า
เดี๋ยวผมหยิบมาให้ดู
เลย ของญี่ปุ่น
อ
เป็นืขายอานข้างหลัง
ม อ๋อนี้เป็นโฟมครับผม
ใช่ คนไม่นิยม
แป๊บหนึ่งนะเราต้องจับกันอย่างแบบทะนุถนอมนะตัวนี้
จับดีๆนะพี่ แพงนะ ไม่กล้าจับเลยครับผม
หล่นมานี่
แพงนะ
ใจสลายครับ
แล้วก็ตัวนี้คนตามหาเยอะ
อันไหนเอ่ย
โลวูดี้ หน้ายาง
นี่เหรอครับ
อ่า
อ่า
แต่ว่า
นี่ถ้าเกิดผมเลือกผิดนี่ผมอาย <laughs> อ่า
แต่อันนี้จะไม่ค่อยมีร้านไหนมีเลย
นี่ครับ อืม
ใช่หายากมากหายากมาก
ของค่อนข้างแบบหลากหลายแล้วก็เด็ดด้วยนะครับผม แล้วก็ใครตามหาตุ๊กตานะครับที่เป็นแบบ
สายตุ๊กตาต้องมาเลย
ลาย limited นะครับหายากๆหน่อยครับร้านนี้ครับ ร้านพี่ชื่อร้านอะไรครับร้านพี่ชื่อร้านอะไรครับผม
ดอการ์เด้นค่ะ
แล้วถ้าเกิดมีเป็นเพจร้านไหมครับ
มีเป็นไอจี
ไอ จี ร้านชื่ออะไรครับผม
ดอการ์เด้นเหมือน กันค่ะ
Doll Garden เหมือนกันนะครับ
ใช่
แล้วถ้าเกิดใครมาจากเพจผมมีส่วนมีเป็นพวกส่วนลดให้มั่งไหมครับ
มีค่ะ ลดได้ บอกว่าได้เลย
โอเค
ได้ค่ะ
บอกว่าคุยกับเจ้าของร้านได้นะครับผม โอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณพี่พี่มากเลยนะครับผม ขอให้ขายดีๆเฮงๆครับผม สวัสดีครับ มาถึงร้านต่อไปครับ ร้านชื่ออะไรครับ คุณอินครับ
ร้านนี้ชื่อร้านสลัมทอยครับ
สลัมทอยครับ เป็นร้านเป็นของเล่นมือสองครับ เป็นของญี่ปุ่นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูของที่พี่ๆเขาขายกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมหยิบโมเดลให้ดู นี่ อุลตร้าแมนนะครับ อ่า เป็นมาร์คไรเดอร์คูก้า อ่า อันเนี้ยไม่ อันเนี้ยไม่มั่วแน่นอน นี่คูก้ามันจะมีเป็นหลายร่าง นี่ นี่ครับผม อันนี้เป็นริวคิ แล้วก็จะมีเป็นตัวพวกนี่ มาร์คไรเดอร์ดับเบิลนะครับผม อ่า นี่ครับ ผู้หญิงน่าจะชอบครับ
ใช่โดเรมอน
โดเรมอนนะครับผม
โดเรมอนเยอะมาก
ครับผม
คือมันน่ารักนะดูดิ เห็นปะเฮ้ยมันน่ารักมันน่ารัก
อ่ะครับ เดี๋ยวเรามาตรงอีกโซนหนึ่งครับ ก็เป็นโซนเหมือนกับของเล่น แต่นี้จะเป็นแบบหลากหลายอย่างหน่อย เดี๋ยวเรามาดูกันครับ นี่ครับ ก็จะเป็นพวกสร้อยนะครับ ติดพวกตัวพวกกระเป๋านะครับผม โปเกมอน อ่า อันเนี้ยพวกเนี้ยหายากมาก
มันเป็นของญี่ปุ่นมือสอง
ใช่ เป็นของญี่ปุ่นมือสอง
เออ มันน่าเล่น คือมันเป็นมันเป็นของญี่ปุ่นแบบแท้ๆมาไง
อันเนี้ย ใช่ครับ อันนี้จะเป็นพวกตุ๊กตาห้อยอะครับ ใครหาเป็นลายที่แบบแปลกๆหน่อย ก็ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้งานพวกนี้มันจะทนมาก แล้วก็แข็งแรง นี่เห็นไหมครับ นี่ หาได้ที่ไหน หาได้ที่ไหน ตลาดนัดรถไฟเท่านั้นครับผม โอลี่
นี่ เคยเล่นเกมนี้กันไหมเป๊ปซี่แมน ผมว่าทุกคนน่าจะทันนะไอ้เป๊ปซี่แมนเนี่ย เห็นไหมพี่โม
บอกถึงอายุเลย
เอาจริงทุกคนต้องเคยเล่นแน่นอนไอ้เป๊ปซี่แมนเนี่ย มีโมเดลให้ด้วย
ใช่ครับพี่
บางทีก็ชิ้นละ ยี่สิบ บาท บางชิ้นก็ สามสิบ ขึ้นอยู่กับขนาดแล้วแต่
อ๋อ
สภาพ อะไรประมาณเนี้ยนะครับ
แล้วส่วนใหญ่เขาชอบมาซื้อเป็นลายพวกไหนกันนะพี่ หรือ
พวกที่ซื้อเช่าเหรอครับผม
ใช่ครับ ซื้อแบบไป
จะเป็นพวกวัยรุ่นหลัก ๆ ที่เหลือจะเป็นพวกคนแก่ซื้อฝากให้หลาน
โอ
ซื้อไว้ติดกระเป๋า
้
อะไรประมาณนี้นะครับ
อ๋อ ผมคิดว่าส่วนใหญ่น่าจะเป็นวัยรุ่นแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลย จะเป็นพวกคุณลุงซื้อของให้ฝากหลาน อ่า
ถ้า ถ้าน้องอะเห็นพวกนักเรียนเดินอะ มันจะมีพวกไอ้พวกเนี้ยติดกระเป๋าอยู่แล้วนะครับผม
อ๋อ ลายมันหายากด้วยเนาะช่วงนี้
โอ้จริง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 เคยเห็นเคยเห็นเยอะเคยเห็นเยอะ
ใช่ครับผม
มันจะเป็นพวกตุ๊กตา
อ่า
ใช่ครับผม
ห้อยกระเป๋าเยอะมากเลย
ใช่ครับผม นั่นแหละ
อ่าแล้วผมมาถามเรื่องโมเดลพวกนี้บ้างครับพี่มันตัวเท่าไหร่อ่ะพี่พวกนี้
เอาไปยี่สิบบาทพออันนี้
โอ้เอาไปยี่สิบบาท
ใช่
แหมถูกมากเลยครับผม
ยี่สิบบาทพอ
เดี๋ยวผมพาไปดูโซนต่อไปครับนี่ครับโซนของพวกอะไรบ้างครับพี่พวกนี้
พวกนี้จะเป็นพวกงานเก็บ งานเก่าเก็บ และแล้วก็งานฝากขายนิดหน่อยนะครับ
อืมส่วนใหญ่จะเป็นโมเดลรถเนาะ
ใช่ครับผม แล้วก็จะมีของที่คิดว่าของที่ราคาดีจะเป็นของพวกนี้นะครับผม
อืมลองกล้องแพน
ส่วนส่วนใหญ่ตัวไหนขายดีครับพี่
ส่วนใหญ่น่าจะเป็น Godzilla รอบหลังๆ แต่ว่าก่อนหน้านี้มีอยู่ สาม ตัวที่เหลือหายไปหมดเลยครับผม
อ๋อก็ซิล่าเพราะว่ามันมีเป็นแบบหนังด้วยเนาะพี่
ขายดีมาก
ใช่ครับผม
แล้วคนก็อยากเก็บสะสมเป็นหลักใช่ไหมครับ
ครับผม ครับผม แล้วก็จะเป็นรถเหล็กที่หายากมากครับผม
อ่าไหนมาดูรถเหล็กกันมาครับผม
เป็นรถ โมเดลรถ
โมเดลรถนี่เริ่มต้นเท่าไหร่อ่ะพี่
เริ่มต้นเหรอ เริ่มต้นอยู่ที่สิบบาท
สิบบาทครับผมขอคันนี้เลยพี่ผมขอคันนี้คันนี้
ข้างนอกข้างนอกข้างนอก เอาไปห้าบาทพอคันนี้ใส่ถุงเลย
อ๋อเริ่มต้น
จ่ายเลยจ่ายเลย
ตายเลย
เน้นเน้นตามคอนเซปต์ร้านครับ ชื่อสลัมทอย
ที่เป็นโซนพวกตุ๊กตาบ้างนี่ครับผมนี่
ถ้าเป็นรถของกองนี้ส่วนใหญ่จะเป็นรถงานฝากขายมากกว่านะครับผม
อืม
หกร้อยก็มี
นี่ผมมาเจอชุดคอสเพย์แล้ว
มาให้อิง
ผมมาเจอชุดคอสเพย์นี่ครับเป็นชุดคอสเพย์อันนี้เป็นชุดเหมือนกับว่าแม่บ้าน
เมดเมด
maid ครับนี่ใส่แล้วปลดกระดุมนิดนึงครับเซ็กซี่มากครับผมอ๋อนี่เดี๋ยวผมขอหยิบมาดูตัวหลังหน่อยเผื่อแบบท่านผู้ชมไม่เห็นนี่ครับผมอ่าอ๋อตอนดูนิดนึง
นี่นี่พี่ก็ใส่ด้วย ในรูปในรูป
อ๋อให้เจ้าของร้านฝากร้านนิดนึงครับผม
ครับก็ใครสนใจของเล่นนะครับ ก็แวะมาดูมาชมได้นะครับ มีหลายอย่างนะ รถเหล็กหรือว่าเป็น figure โมเดล มีหลายอย่างครับการ์ตูนฮิตดังๆก็มีนะ สนใจก็มาได้ครับโกดังสองห้องยี่สิบเจ็ดเลย
อ่าครับ
ใช่ตลาดรถไฟ
ตลาดนัดศรีนครินทร์นะครับ
ศรีนครินทร์ครับ
ราคาเริ่มต้นสิบบาทเท่านั้นพี่
ใช่
อ่า
บอกมาจากที่ร้านนะมาจากมาจากช่องนี้เดี๋ยวมีส่วนลดให้พิเศษนะครับ
บอกได้เลยว่า
ตัดไปครับผม
ได้ครับผมจัดไปครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
มาครับ ขอบคุณครับ
ตอนนี้เรามากันร้านต่อไปครับเป็นร้านของเล่นต่อไปร้านอะไรพี่กูล
บิ๊กปาป้าทอย
ไปครับเดี๋ยวดูข้างในดีกว่า
ไปชมกันเลยครับผมอ่าครับ
อ๋อ อันนี้เป็นร้านของเล่นญี่ปุ่นนะครับ
โอ้ย
แอร์ข้างในเย็นมากเลยครับ
เออ เป็นห้องแอร์ด้วยเย็นมาก
ใครที่ร้อนครับแนะนำร้านนี้เลยครับผม
เออ ของเล่นเยอะดีอ่ะ
โอ้ อันนี้ผมมีการติดป้ายราคาบอกเด่นชัดมากครับผมนี่ ป้ายนี้เลย
หกร้อยห้าสิบแปดร้อย
discount ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
discount ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ลดจากป้ายยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่า ลดจากป้าย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
หกร้อยห้าสิบลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์พันเจ็ดลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ส่วนใหญ่เขาขายเป็น
โอ้
รถเยอะมาก
พวกตุ๊กตาอะไรบ้างครับผม
อันนี้ อันนี้เป็นตุ๊กตาญี่ปุ่นใช่ไหมพี่กุล
ใช่ครับเป็นตุ๊กตาญี่ปุ่นอ่ะคนที่ยังไม่มีความรู้ครับพวกของเล่นญี่ปุ่นครับความเขาเรียกว่า คิว ซี คุณภาพครับมันจะแข็งแรงแล้วก็ดีด้วยเริ่มต้นที่ห้าร้อยบาทครับอันนี้เขาขายเป็นคู่นะแปลว่าตกแค่ตัวละสองร้อยห้าสิบ
เออใช่
อ่าเราก็ได้ลดอีกนี่ลายสวยมากเลย เอออ้าวโอบามามาอยู่ตรงเนี้ย
เออโอบามา
ไม่ไป ของส่วนใหญ่ใช่ใช่ใช่ครับผม
แต่มันน่ารักดีนะ พวกของเล่นญี่ปุ่นมันเป็นอะไรที่แบบเนาะ รายละเอียดมันดีอ่ะ
คลาสสิกใช่
ชอบ
แล้วก็อย่างเช่นพวกเนี้ยครับ <coughs> มันเป็นของที่ไม่สามารถเห็นได้ในยุคปัจจุบันแล้วนะครับผม
มันคืออะไรอ่ะพี่กุลรู้จักไหม
อันนี้เหรอครับ
มันคืออะไรอ่ะ
อันเนี้ยเป็นเหมือนกับว่าฝาปิดอะครับ สมมุติเรามีขวดน้ำแล้วเรามาปิดอะครับ ใช
อ๋อ อ๋อ
่
เออ เขียนอยู่ bottom ใช่ป่าวะ
ใช่
ใช่ดิ ใช่ใช่ มันเป็นฝาปิดเนาะ
เนี่ยครับ อ่าใช่น่าจะเป็นจุกแบบฝาปิดเลยมั้งครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูโซนต่อไปเลยครับผม โซนต่อไปก็จะเป็นพวกโมเดลรถครับแต่ร้านนี้จะหลากหลายกว่าครับจะมีเป็นพวกมอเตอร์ไซค์นะครับผม อ่าแล้วก็มีเป็นพวก รถอื่นก็มีนะครับนี่อ่ารถเหล็กครับผม
รถเหล็กรถเหล็ก รถเหล็ก
รถเครนก็มี อ่า
แต่สวยนะรายละเอียด detail มันดี
ใช่
ร้อยห้าสิบ
นี่รถตำรวจก็มี
มีมี มีแลมโบด้วย
นี่ รถตำรวจครับแปดสิบบาท
แลมโบเท่าไหร่อ่ะ แลมโบ
ไหนอ่าแลมโบครับสีเหลืองสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับผม นี
นี่ร้อยเจ็ด่สิบรถตำรวจ
เนี่ยผมเห็นโฆษณาบ่อยมากเลยเนี่ย
คอนฟอซ่า
นี่ครับมาดูโซนข้างล่างกันนะผม จริงๆราคาพวกของเล่นพวกนี้มันจะไม่แพงครับ นี่ครับมาดูตรงโซนด้านนี้กันบ้างครับผม
นี่อะไรอ่ะ
นี่ก็เป็นตุ๊กตุ่นตุ๊กตาครับผม
เฮ้ย มีดราก้อนบอลด้วย
อ่านี่นี่นี่ <coughs>
นี่นี่นี่ ของชอบเลยดราก้อนบอลนี่ โกคูครับทั้งครับผม อันนี้ผมรู้อันนี้ผมรู้
นี่คุณรู้จริง อันนี้คุณรู้จริงครับ
อันนี้ตัวอะไรครับผม
ไหน
อันนี้แนะนำหน่อยครับ
อ่ะตัวอะไรครับผมแนะนำหน่อยครับ
นี่ไงโกคูไอตัวนี้นี่โกคูเป็นร่างที่สามครับผมมันจะยาว
ชื่ออะไรบ้าง
สวยนะตัวนี้แปดสิบบาท เฮ้ย สวยนะ เนี่ยดูดิแปดสิบบาทโกคูร่างสาม
เออ
เออเนี่ย
โงกุลหรือว่าโกคุง
เขาเรียกบางคนก็เรียกโงกุลบางคนไทยเรียกโงกุลแต่ว่าถ้าจริงๆมันชื่อโกคู
เออ
อันนี้ร้อยหนึ่งอันนี้เป็นร่างสองอันนี้พิคาโล
อ๋อ ไอตัวนี่ปิคาโลนะครับ
เอออันนี้ร่างสอง
เป็นเทวดาใช่ไหมเขาบอกตัวนี้เป็นเทวดา
ไม่มันมันเหมือนมันเป็นอะไรวะเหมือนมันเป็นปีศาจมาก่อนแล้วมันก็มาสู้กับเหมือนเนี่ยโงกุลแล้วมันก็อยู่ดีก็เป็นคนดีเอ้ยร่างทอง
อ่าฮะ
ทอง
อ่า
ห้าสิบบาทเฮ้ยแต่สวยนะรายละเอียดมันดีอ่ะ
อืม ได้ครับนี่ครับเดี๋ยวมาดูตรงโซนนี้อันนี้จะขายเป็นแบบรวมอันนี้เรียกว่ารวมมิตรก็ได้ครับนี่
เฮ้ย อันนั้นอะไรอ่ะ
อ๋ออันนี้มันจะมีชุดให้เปลี่ยนครับเป็นเหมือนกับว่านี่หลายตัวรวมกันเลยครบเซต
คืออะไร เฮ้ยเหมือนอ๋อ
วันพีซ
ใช่เหรอ
วันพีซปะ
วันพีซวันพีซ
มันพิษเหรอ
นี่นี่นี่
ใช่
อ๋อมันเป็นตัวการ์ตูนแล้วก็เหมือนเอาแขนมาเสียบ
อ่า จริงมาร้านพวกนี้ไหม
ส่วนใหญ่เป็นของเล่นญี่ปุ่นเนาะ
อืม
ใช่ของเล่นส่วนใหญ่
แต่ดูแล้วมันเพลินมากเลยนะครับเนี่ย
เออมันสวยอ่ะมันรายละเอียดมันดีชอบมากเลยตอนนี้เหมือน
ใครที่ชอบก็แวะมาดูได้นะครับ
ครับผมร้านชื่อร้านอะไรนะครับ
ป้าทอย
อ่าบิ๊กป้าป้าทอยนะครับนี่
อันนี้กันดั้มอันนี้กันดั้ม
กันดั้มนะครับผม
เราก็จะมีการ์ตูนอะไรนะอันนี้ที่เป็นโมเดลโมเดลญี่ปุ่น
อ่า
โมเดลญี่ปุ่นคนที่ชอบก็มาดูได้
นี่ครับมีไอ้มดแดงด้วย
ไม่แพงด้วยนะ คิดว่าน่าจะเป็นมือสองอะพี่เพราะว่าราคาไม่สูงเนาะ
ใช่ใช่
เอออันนี้กันดั้มน่าเล่นอันนี้ร้อยห้าสิบเองไม่แพงง่ายด้วย
สภาพดีกันมากครับผม
อันนี้อะไรอะไอ้มดแดง
นี่ นี่เดี๋ยวผมจะแนะนำครับอันนี้
ไหน
ตัวไหนครับ
อันนี้ วี หนึ่ง ครับ
มีหนึ่งก็มา
อันนี้ วี สาม
มีสามก็มา
อ่าต่อไปอันนี้อ่าเป็นไอ้มดแดง อาร์ เอ็กซ์ ครับอ่าตรงโซนนั้นน่าเป็นของรวมกันครับผม
ตัวนี้เป็นกันดั้ม
นี่ก็ กันดั้มครับ
กันดั้ม
อันนู้นครับโซนิกครับผมเล่นบ่อยครับ
แหมตัวนี้
ส่วนใหญ่
เจ้าแม่สายฟ้า
เฮ้ยแต่มันไม่แพงเนาะสามร้อยห้าสิบเองอะ
อ่า
อืม
ตัวใหญ่สามร้อยห้าสิบอะตัวไหนสุด
ส่วนใหญ่ที่แพงครับนี่ครับเรามาเจอวงคิดอีกแล้วครับแปลว่าคนชอบกันเยอะมากครับผม
ผมคิดว่าเหมือนเป็นตำนานไหม
ใช่ครับนี่ราคาเริ่มต้นแค่เก้าร้อยห้าสิบบาทครับสำหรับโมเดลนะครับผม
ดาร์คเวเดอร์ดาร์คเวเดอร์
ดาร์คเวเดอร์ครับผม
ใช่
อืมอันนี้ก็จะเป็นเป็นบอกพวกเวลานะเป็นนาฬิกานะครับผมอืมถ้าเกิดใครอยากที่เอาไปตกแต่งบ้านก็ได้ครับผมพวกนี้สวยได้เหมือนกันครับผมอ่าอันนี้จะมาเป็นโซนของตัวของ One Piece นะครับผม One Piece เป็นตัวการ์ตูนที่เด็กไทยชอบมากนะครับผมเพราะว่ามันออกมาแบบหลายตอนมากครับผม นี่นะครับใคร
อันนี้อะไรอ่ะ
วันพีซวันพีซ
วันพีซเออเออใช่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 
ใช่ อันนี้จะเป็นวันพีซเป็นหลักเลยนี่ทั้งนี่ครับ โซนโซนตู้ครึ่งนี่ครับวันพีซหมดเลย
อืมราคาไม่แพงเลยเนาะ
อ่า ใครชอบวันพีซครับ แวะมาร้านนี้ได้เลย นี่เดี๋ยวผมลองดูราคาให้ นี่ราคาตัวเล็กครับ หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองนี่อ่าใครหาเป็นตัวมินินะครับ ถือว่างานดีครับ ส่วนใหญ่พวกนี้ครับเขาจะเป็นงานมาจากบริษัทบันไดครับ ตัวนี้ก็คือเป็นพวกนำนำเข้าพวกของเล่นญี่ปุ่นเป็นหลักครับ พวกลิขสิทธิ์ครับ แต่ถ้าเกิดใครแบบซื้อมือหนึ่งไม่ได้มาซื้อมือสองที่นี่ได้ครับ ราคาย่อมเยาครับผม ให้เป็นเจ้าของร้านมาฝากร้านนิดนึงครับ ร้านนี้ชื่อร้านอะไรนะครับ ขออีกรอบหนึ่งครับผม
บิ๊กป้าป้าทอยครับ
อ่าเปิดตั้งแต่กี่โมงครับพี่
อยู่ อยู่ตลาดรถไฟครับศรีนครินทร์เปิดทุกวันพฤหัสถึงวันอาทิตย์ครับ เวลาหกโมงถึงเที่ยงคืนครับ
แล้วถ้าเกิดมาจากร้านตะลอนเว่านี่มีเป็นส่วนลดให้นิดนึงไหมครับพี่
ก็มีลดให้ได้นิดหน่อยครับผม
อ่า
เดี๋ยวมาคุยกันที่ร้านได้ครับ
โอ้แต่ผมเห็นว่านี่รับเป็นพวกบัตรเครดิตด้วยใช่ไหมพี่
ก็จริง ๆ ก็เคยรับครับ แต่ตอนนี้เครื่องรูดบัตรมันเสียอยู่ครับ
อ่าโอเค ราคาเริ่มต้นของสินค้าประมาณราคาเท่าไหร่มั้งครับพี่
สิบบาทครับ
โอ้โหสิบบาทมาอีกแล้วครับ ร้านของเล่นญี่ปุ่นนะครับ ราคาไม่แพงมือสอง สภาพดีครับผม ครับผม ไงก็ขอขอบคุณพี่มากเลยนะครับผมครับ
ครับ
สวัสดีนะครับ ขอบคุณนะพี่